คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเวลารถยุโรปเสียที ค่าใช้จ่ายมันถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้ เพราะนั่นไม่ใช่แค่เรื่องแบรนด์แล้วล่ะครับ แต่มันเกี่ยวกับวัสดุและกระบวนการนำเข้าล่ะครับ ทั้งระบบรถยุโรปอย่าง Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Audi มักใช้วัสดุคุณภาพสูงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไป ตั้งแต่แผงเบรกโลหะในเครื่องยนต์ไปจนถึงพลาสติกภายในห้องโดยสารเลยครับ ซึ่งหลายชิ้นต้องผ่านมาตรฐานเฉพาะของยุโรปนั่นแหละครับ เช่น อี ซี อี Regulations Economic Commission for Europe Regulations เป็นข้อกำหนดจาก U N E C United Nations Economic Commission for Europe ซึ่งกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยด้านยานยนต์ในประเทศยุโรปครับ หรือ DIN Standard Deutsche Institut für Normung เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศเยอรมนีครับ ซึ่งได้รับการยอมรับทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มยานยนต์เลยละครับ แล้วเมื่ออะไหล่เสีย เราไม่สามารถใช้ชิ้นส่วนทั่วไปได้ง่ายๆครับ เพราะอะไหล่หลายชิ้นต้องนำเข้าทั้งหมดจากเยอรมัน ออสเตรีย หรือฝรั่งเศสนั่นเอง จึงทำให้มีการบวกต้นทุนเพิ่มเติมทั้งค่าขนส่ง ค่าภาษีนำเข้า และค่าใช้จ่ายจากการที่ไม่มีโรงงานผลิตในไทยบวกกับนะครับ แล้วการซ่อมต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทาง เช่น โอ บี ดี ทู Scanner เครื่องสแกนระบบวิเคราะห์รถยนต์ ชื่อเต็มคือ Onboard Diagnostics ทู ที่รองรับแต่ละยี่ห้อล่ะครับ ต้องมีช่างที่ผ่านการอบรมเฉพาะทาง เช่นที่รับรองโดย เอ เอส อี เป็นใบรับรองมาตรฐานช่างซ่อมรถยนต์ระดับสากล จากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Step Program Service Technician Education Program STEP เป็นโครงการฝึกอบรมเฉพาะทางของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เพื่อปั้นช่างเทคนิคสำหรับแบรนด์ตนเองโดยตรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องแบรนด์หรูเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน และระบบบริการหลังการขายที่ทำให้การซ่อมรถยุโรปแพงกว่ารถญี่ปุ่น แต่ถ้าดูแลถูกวิธี มันก็อยู่กับเราได้นานกว่าเหมือนกันนะครับ